มาเริ่มกันที่ไอเทมใหม่เลยนะคะ เป็นเครื่อง เหมือนเครื่องฟอกอากาศ แล้วก็ กรองอากาศ แล้วก็ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย อันนี้ซื้อที่โรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อ ก็ไว้เปิดตอนกลางวัน ให้สองแสบ ส่วนตัวนี้เป็นเครื่องฟอกอากาศ เปิดตอนกลางคืน ก็มาดูที่ชั้นแรก ก็ ในเชลฟ์ของ รถเข็นจะมี3ชั้น ชั้นแรกเราก็จะใส่เป็นพวกแชมพูต่างๆ เหมือนเดิม แชมพูก็จะมีพวกของคริส มีเทมอีด มีคราวรอยัลที่เป็น2สูตร แชมพูกับครีมนวด แล้วก็มี Day to Day มีอันนี้ Plus Puppy แต่ว่าตัวนี้ไม่ใช่แชมพู Plus เป็น ขวดที่เรามาใช้ refill ใส่ Eye on Ice เพราะว่าตัว Eye on Ice เราซื้อมาเป็นแกลลอน เป็นลิตรเลย แล้วก็เอามาเติมใส่ในนี้ อันนี้ก็จะเป็นแชมพูกับครีมนวดของ Silk Creation เนาะละตรงนี้ก็จะเป็น ครีมนวดเข้มข้น Spectrum 10 ของคริส อันนี้ก็เป็นโปรตีน เอาไว้ทำ Hot Oil Treatment ของ Plus แล้วก็อันนี้ก็เป็นแชมพูแห้ง Hana Pet นี้ก็ยังไม่ได้เปิดเป็น Silk Creation ขอโทษค่ะ ของคริส เป็น Silk Spirit เป็น oil นี่เป็นแชมพูที่ ได้มายังไม่ได้เปิดใช้เลย How do ก็อันนี้ก็จะเป็นสต็อกของแปรงสีฟัน แชมพูแห้ง อันนี้ก็เป็นแชมพูแห้งเหมือนกัน สเปรย์ที่ยังไม่ได้เปิดใช้ ชั้นแรกก็จะเป็นประมาณนี้ มาดูกันที่ชั้นที่2 ชั้นที่2นี้ก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นพวกสเปรย์ต่างๆ แล้วก็น้ำยาเช็ดหู ก็ไม่ต้องเอาออกมาแล้วกันเนาะ อันนี้ก็เป็น oil ของซิลขวดใหญ่ อันนี้เป็น Show Off Magic Foam เป็นแชมพูแห้ง แล้วก็เป็นสเปรย์ของซิล อันนี้เป็นสเปรย์ของ Plus Puppy OMG อันนี้ก็เป็นสเปรย์ ของซิลเอามาใส่ ขวดของคริส นี่เป็นครีมเหมือน Leaf On ของซิล ตัวนี้เป็นพิเชดอปที่เป็นขวดใหญ่ ก็เป็นเคราติน เป็นสเปรย์ ก็อันนี้ก็เป็น Eye on Eye ของคริส เป็นขวดใหญ่ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว soothing เป็นสเปรย์ทรีทเมนต์ของคาโรยอันนี้ชอบกลิ่น coconut หอมมากวานิลา อันนี้ Ultimate เป็นตัวสางสกตังของคราว แล้วก็อันนี้จะเป็นเพชรทอล์กเป็นสเปรย์ฆ่าเชื้อ เวลาผื่นขึ้น หรือเป็นแดงๆที่อุ้งเท้าต่างๆ อันนี้ roller กำจัดขนที่ติดตามเสื้อ ก็อันนี้ Show Off ขวดเล็ก ส่วนใหญ่ขวดใหญ่ข้างหลังเราจะมาถ่ายขวดเล็กมันพกพาง่าย แล้วก็สเปรย์หัวสเปรย์ดีมาก แป้งเด็กไม่มีอะไร อันนี้เป็น oil ที่ฉีดตอนหวีขนเสร็จ อันนี้ก็เป็น oil ที่ขวดใหญ่ของซิลเอามาถ่ายเป็นขวดเล็ก พกพาเวลาเอาไปให้น้อง grooming เขาทำ ก็อันนี้ก็เป็นพิเชดอกขวดเล็กถ่ายมา เวลาที่ไป grooming เราจะเอาขวดเล็กไปมันพกพาง่าย อันนี้ Ultimate เอามาถ่าย เป็นขวดเล็ก Eye on Eye เออ Eye on Eye เอามาขวดเล็กเหมือนกัน Just Divine ก็เอามาเป็นขวดเล็ก ก็เป็นแชนโคมของ Plus ฉีดสเปรย์หลังจากแปรงขนเสร็จแล้ว อันนี้ก็เป็นตัว Spirit Oil อาทำ Hot Oil Treatment นี่ก็เป็น oil ของ Chris Silk Spirit จะหมดละ เดี๋ยวหมดก็เอาอันข้างบนมาเติม อันนี้ก็เป็น balm โปรตีนของ Plus ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวกบรรดาที่เช็ดหู อันนี้ก็ของคริส นี่ใช้นานมากละ แล้วก็อันนี้น้ำหอม น้ำหอม อันนี้นาโน สเปรย์นาโน อันนี้ก็เป็นสเปรย์ที่ไว้ฉีดฆ่าเชื้อ อันนี้แพงเหมือนกันนะ นี่เป็นของอเมริกา นี่ที่เช็ดหู นี่ก็เช็ดหูเหมือนกัน ก็สเปรย์นาโน ก็ตัวนี้ก็จะเป็นที่เช็ดหูของจุฬานี่ใช้มานานแล้วชอบเหมือนกัน ก็ชั้น2ก็มีประมาณนี้ มาถึงโซนกลางถัดจากรถเข็นก็จะวางของแบบพวกอาหารหรือว่าพวกแอลกอฮอล์ต่างๆของใช้ ก็มาที่อันแรกก็จะมี อันนี้เป็นขนมที่เดี๋ยวนี้อนุญาตให้กินได้นิดหน่อย นิดเดียวเองอะไม่บ่อย แล้วก็อันนี้เป็นนมอัดเม็ด นี่ก็น้ำเปล่าไม่มีอะไร อันนี้เป็นเจลแอลกอฮอล์ของคน อันนี้ก็แอลกอฮอล์ไว้ฉีด ตาม ที่เราอยากฆ่าเชื้อ อันนี้ก็เป็นน้ำยาที่ได้จากทองหล่อเอาไว้เช็ด เวลาม๊อกไกวขาแดงหรือเป็นผื่นขึ้น เขาชอบผื่นขึ้น อันนี้ก็ไม่มีอะไรสเปรย์เดตตอล สังเกตมีอะไรอุปกรณ์ฆ่าเชื้อเยอะ ก็อันนี้ก็เป็นทิชชู่เปียก อันนี้เป็นผงไก่อะซื้อจาก โรงพยาบาลทองหล่อ ก็เหมือนแบบ เอาไว้โรยตอนเขากินข้าวนิดเดียว ตอนเช้า นี่ก็เป็นอาหารเม็ดมี2กล่อง ของม๊อกไกวกล่องใหญ่แล้วก็ฉีม่งกล่องเล็ก ก็อันนี้ก็จะเป็นน้ำเปล่าที่เอาไว้เติมเขากินเหมือนคน เหมือนคนกินยังไงเขาก็กินแบบนั้น ทิชชู่เปียก อันนี้เป็นพวก หนังยางที่เอาไว้ refill ก็มีแอลกอฮอล์ มี กระดาษทิชชู่ อันนี้ก็จะเป็นสเปรย์ฮานาเพชที่เอาไว้ฉีดดับกลิ่นฆ่าเชื้อฉีดที่นอนก็ได้ ฆ่าเชื้อ แล้วก็มันอ่อนโยน หมาเลียได้ นี่ก็เป็นพวก ที่ซับฉี่ถุงพลาสติก เอาไว้เก็บอึ เก็บของสกปรก ผ้าอันนี้เป็นที่เช็ด ขนสัตว์ โซนนี้ก็จะมีประมาณนี้ มาถึงโซนสุดท้ายก็จะเป็นพวกบรรดาหวีแปรงต่างๆละ นี่ก็เป็นไม่มีอะไรกระดาษ อันนี้เป็นซองที่ใส่พวกประวัติของสองแสบ เช่นสมุดวัคซีน หรือประวัติการตรวจสุขภาพประจำปีก็จะใส่ไว้ในนี้ ก็อันนี้ก็เป็นตู้ของ พวกที่ใส่ หัวเวลาจะกินข้าวอะโบ ต่างๆ เพื่อไม่ให้เขาเลอะเทอะ ข้างล่างก็เหมือนกัน ก็อันนี้ก็จะเป็นพวกหวีแปรงจัดระเบียบไว้แต่ละชั้นว่าหมวดไหนอยู่ตรงไหน นะคะ นี่ก็เป็นแปรงชั้นที่1 นี่ก็พวกแปรงขนหมู นี่ก็จะเหมือนเดิมๆแหละ เหมือนครั้งที่แล้ว เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกแบบอันเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เพิ่งได้มาใหม่ เดี๋ยวไว้ เปิดกรุแปรงอีกทีหนึ่ง นี่ก็ไม่มีอะไรแล้วเป็นพวกหนังกระติก หนังยาง ผูกผม โบ ไม่ค่อยได้เปิดอันนี้ ส่วนอันนี้ก็ อันนี้เป็น สองแสบ ก็เป็น หวีแปรง หวี ที่ใช้บ่อยๆมากๆอ่ะ ใช้ตอนเช้า หยิบง่าย ก็อันนี้ก็จะเป็นหนังยางที่ใช้ประจำวันแบ่งแยกไว้ ก็ มี โบ ต่างๆที่ใช้ชอบใช้โบ อันนี้มากๆเลยของน้องตั๊กที่ทำอ่ะเนี่ย น่ารัก นี่ก็เป็นที่แกะหนังยางอันนี้ก็เป็นพวก กิ๊บต่างๆเป็นยาหยอดตา ของสองแสบหยอดทุกวันแล้วก็ สำลี ก็ชั้นนี้ประมาณนี้ค่ะโดยรวมส่วนใหญ่ของสองแสบปีที่แล้วปี 2021 ก็แตกต่างจากปีนู้นปี 2020 ที่เราทำไปนิดหน่อย ก็ยังมีเพิ่มในส่วนของแปรงหวีที่ซื้อมาเพิ่มแล้วก็ มีแชมพูครีมนวดก็ยังเมนเทนใช้แบบเดิมๆอยู่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคราวเป็นคริส อะไรอย่างเงี้ยซิล ก็จะประมาณนี้แล้วก็จะมีตัวฟอกอากาศที่เรา ใส่ใจเรื่องของการดับกลิ่นฆ่าเชื้อแบคทีเรียต่างๆเข้ามา ก็โดยรวม ก็มีประมาณนี้เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ